เคยคิดไหมครับว่าของฟรีประจำสัปดาห์ที่ได้จากการเล่นเวลขึ้น Weekly Drop ของที่แพงสุดที่เรามีโอกาสได้ มันคืออะไร และมีไอเทมอะไรบ้างที่เรามีโอกาสได้ คลิปนี้มีคำตอบครับ ข้อมูลเป็นของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ในปัจจุบัน Weekly Drop เมื่อเล่นเวลขึ้นจะแสดงไอเทม สี่ อย่าง โดยที่เราจะเลือกได้ สอง อย่าง โดย สี่ อย่างนั้นจะมีกล่อง สกินปืน ที่ถอดชาม และกราฟฟิตี้ โดยกล่องจะการันตี ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่ดวง โดยกล่องที่ออกมาจะมีอยู่ สอง โอกาสในการได้ สอง rate drop จะเป็น rate เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็น rate ปกติ มี ห้ากล่องครับด้านใน จะตกกล่องละ สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยจะมีกล่องกิโลวัตต์ Revolution Recoil Dreams Nightmare Fracture Case ครับ โดย Dream Nightmare จะราคาแพงสุด เจ็ดสิบเจ็ด บาท ส่วน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเป็น rare drop จะมีกล่องตามนี้ แพงสุดคือ csgo Weapon Case ราคา สี่พันแปดร้อย บาทครับ มันคือกล่องที่มีโอกาสได้ปืน เอ เค สี่เจ็ด Case Hardened นึกดูถ้าเปิดได้นะ เอ เค สี่เจ็ด Pattern หกหกหนึ่ง Blue Gem เตรียมรวยบอกเลย ต่อมาสกินปืนที่มีโอกาส drop จะมาจาก เจ็ด คอลเลกชันนี้ โดยที่ของแพงสุดจะมาจาก Radiant Collection จะเป็นปืน เอ เค สี่เจ็ด Nouveau Rogue ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ได้มาอย่าลืมอวดเพื่อนด้วย ซึ่งในที่นี้จะไม่นับปืน float พิเศษครับ อย่างเช่นปืน float ศูนย์จุดเก้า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  หรือ ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เนื่องจากราคามันแล้วแต่คน คำแนะนำก่อนการขายสกิน เช็ค float ก่อนขายครับ เนื่องจากว่าถ้าเลข float สวย ราคาอาจจะเพิ่ม ส่วนไอเทมอื่นที่ไม่ใช่ปืน กล่อง ราคามันไม่แพงมาก อันนี้ก็แล้วแต่ละกันว่าจะกดรับหรือเปล่า กลับมาคำถามต้นคลิป สิ่งที่แพงสุดที่จะได้คือกล่อง csgo Weapon Case และ เอ เค สี่เจ็ด Nouveau Rogue ราคาในการขายนอกก็หลายหมื่น ได้มาผมแนะนำว่า เอ เค ขายไปส่วนกล่องก็เก็บไว้ละกันเผื่อราคาพุ่ง